จุ๊ จุ๊ หลับเถอะนะ จุ๊ จุ๊ หลับเถอะนะ เล่าเรื่องโดยคุณครูจงกล คารมกลาง แต่งเรื่องโดย มาร์กาเร็ต ไวล์ เขียนภาพโดย บริดเจต สเตเวน มาโซ แปลเป็นไทยโดยน้านกฮูก คืนนี้ฮิปโปน้อยนอนไม่หลับ เขานอนดิ้นยุกยิกยุกยิก กลิ้งไปกลิ้งมา และหกคะเมนตีลังกา เขาคำรามและคราง เด็กๆลองครางเสียงฮิปโปสิคะ ลูก แม่ฮิปโปบอกเสียงเบาอย่างง่วงงุน แต่ฮิปโปน้อยยังไม่ง่วงนี่นา ฮิปโปน้อยจึงลุกขึ้น แล้วออกไปเดินเล่น เด็กๆทำท่าเดินเล่นเหมือนกับฮิปโปน้อยนะคะ ฮิปโปน้อยเดิน วิ่งเหยาะๆแหวกผ่านพงอ้อหนาทึบไป ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง จุ๊ จุ๊ หลับเถอะลูก ฮิปโปน้อยวิ่งเหยาะๆย่ำผ่านโคลนแฉะๆในหนองน้ำไป แล้วก็ได้ยินเสียง จุ๊ จุ๊ หลับเถอะลูก ฮิปโปน้อยวิ่งเหยาะๆผ่านดงหินตะปุ่มตะป่ำไป แล้วเขาก็ได้ยินเสียง จุ๊ จุ๊ หลับเถอะลูก ฮิปโปน้อยวิ่งเหยาะๆผ่านทุ่งหญ้าไป แล้วก็ได้ยินเสียง จุ๊ จุ๊ หลับเถอะลูก ฮิปโปน้อยวิ่งเหยาะๆผ่านเงาของต้นไม้ไป แล้วก็ได้ยินเสียง จุ๊ จุ๊ หลับเถอะลูก ฮิปโปน้อยอ้าปากหาว และรู้สึกง่วงจนแทบจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว ฮิปโปน้อยหันหลังกลับแล้วเดินต้วมเตี้ยมผ่านเงาของต้นไม้ ผ่านทุ่งหญ้า ผ่านดงหินตะปุ่มตะป่ำ ผ่านโคลนแฉะๆในหนองน้ำ แหวกผ่านพงอ้อหนาทึบไปหาแม่ ฮิปโปน้อยซุกตัวข้างแม่แล้วหลับตา เขาเพิ่งจะเคลิ้มหลับไปได้นิดเดียว ก็ได้ยินเสียง ครอฟี ครอ ครอฟี แม่จ๋าหลับเถอะ ฮิปโปน้อยบอกเสียงเบาอย่างง่วงงุน แต่แม่ก็ไม่ตอบอะไร นอกจากคำว่า ครอฟี ครอ ครอ ฟี คืนนี้ฮิปโปน้อยหลับปุ๋ยอย่างมีความสุขมากเลยล่ะ ไหนเด็กๆลองทำเสียงนอนหลับของแม่ฮิปโปให้ฟังหน่อยค่ะ เอาละค่ะ วันหลังฮิปโปน้อยจะมาพบกับเด็กๆใหม่ วันนี้ขอนอนหลับคลอฟี่กับแม่ก่อน สวัสดีครับ